สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะคะ จากอาจารย์ธรรมนูญ งาถวิสุทธิพันธ์นะคะ ท่านเป็นหัวหน้างานแนะแนวและจัดหางานฝ่ายพัฒนานักศึกษาคณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีวิชัยนะคะ วิทยาเขตนครศรีธรรมราช วันนี้ท่านมาให้เกียรตินะคะกับเรานะคะ ในวันนี้ แล้วก็อาจารย์คะนิดนึงค่ะ
ครับ
จะจะขอถามว่าโครงการนี้อาจารย์เป็นคนเริ่มต้นบุกเบิก แล้วก็เป็นโครงการที่มีมาต่อเนื่องในมหาวิทยาลัย หรือว่าเป็นครั้งแรกคะที่จัด
โครงการนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่เป็นครั้งแรกนะครับที่จัดให้กับนักศึกษานะครับ
อืมค่ะ
เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับ
ค่ะ แล้วนักศึกษาที่มาร่วมกิจกรรมนี้เราเราคัดเลือกหรือว่าเป็นนักศึกษาอย่างอย่างไรคะ
ก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ที่คัดเนี่ยคือเป็นนักศึกษาที่เราคัดเลือกและก็นักศึกษาที่ทำกิจกรรมและถือว่าเป็นแกนนำของแต่ละสาขานะ
ค่ะ อ๋อ ถือได้ว่าเป็นแกนนำเป็นผู้นำของแต่ละคณะนะคะอาจารย์ก็คัดเลือกมาเพื่อจะเข้าร่วมโครงการ
แกนนำ อ่า ครับ คัดเลือกมา
โครงการนี้มีชื่อโครงการว่าอะไรคะอาจารย์
โครงการนะ แนะแนวการหางานทำเพื่อเตรียมความพร้อมสู่อาชีพของนักศึกษาแกนนำนะครับ
ค่ะ อืม ของนักศึกษาแกนนำเลย แล้ววัตถุประสงค์ที่อาจารย์บุกเบิกโครงการนี้ขึ้นมาภายใต้มหาวิทยาลัยนี้วัตถุประสงค์อย่างไรคะอาจารย์
เพราะวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อต้องการให้นักศึกษานะครับได้เตรียมความพร้อมนะในการทำงานนะครับในอนาคตว่าสามารถ
ค่ะ ค่ะ
เลือกอาชีพนี้ได้อย่างเหมาะสมนะครับ นะนี่คือหลักการ
อืม แล้วกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะคะหนึ่งวันกับวันครึ่งเนี่ยค่ะวันที่เจ็ดกับที่แปดอาจารย์คิดว่าภาพรวมที่ที่ได้รับเนี่ยนักศึกษามีได้รับประโยชน์จากกิจกรรมที่ผ่านมาอย่างไรบ้างคะ
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่มีทั้งประโยชน์และก็มีคุณค่ากับตัวนักศึกษา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันปลูกฝังไว้ลงไปในจิตใต้สำนึกของนักศึกษาได้และสักวันหนึ่งเนี่ยคิดว่าเมื่อนักศึกษาจบไปแล้วเนี่ยสิ่งนี้ก็จะเป็นประโยชน์ติดตัวกับนักศึกษานะครับ
อืม ค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยทีเดียวจากการสัมภาษณ์น้องๆเมื่อสักครู่นะคะน้องๆชื่นชอบแล้วก็ประทับใจมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วอาจารย์คิดว่าโครงการนี้จะมีเกิดขึ้นกับคณะอื่นๆอีกไหมคะ
คิดว่าถ้าสามารถจัดได้เนี่ยก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะครับ
อย่างยิ่งเลยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยก็
ยินดีนะครับ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยใช่ไหมคะที่ให้ทางกรุงเทพประกันชีวิตของเราได้มาเข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้ให้กับน้องๆนะคะเพื่อสร้างประโยชน์แล้วก็เป็นการแนะแนวอาชีพให้กับน้องๆรุ่นรุ่นต่อไปนะคะและนักศึกษาที่ที่ที่ผ่านที่เข้ามาอบรมนี้ไม่ไม่ได้จำกัดเลยใช่ไหมคะว่าต้องเป็นปีไหน
ครับ ครับ เอ่อไม่ได้จำกัดนะครับตอนนี้คือเราพยายามว่าคนไหนที่มีลักษณะของเป็นแกนนำให้กับเอ่อเพื่อนนักศึกษาคนอื่นได้เนี่ยก็พยายามสร้างสรรค์มาก่อนนะครับ
ค่ะ อืม อ๋อก็คือคัดเลือกนักศึกษาที่เป็นผู้นำเพื่อที่อ่าพอจบและเขาได้ผ่านกิจกรรมโครงการนี้ไปแล้วก็สามารถจะบอกต่อแล้วก็พูดคุยให้กับรุ่นน้องแล้วก็เพื่อนๆในร่วมชั้นคนต่อไปนะคะและอาจารย์คะถ้าเกิดว่ากิจกรรมตรงนี้เนี่ยจะมีเกิดขึ้นกับบุคลากรภายใต้มหาวิทยาลัยเนี่ยอาจารย์คิดว่ามีประโยชน์ไหมคะ
คัดเลือกมาก่อน บอกต่อได้ มีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัวนี้ถามว่ามีประโยชน์มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นคุณค่านะครับแล้วก็เมื่อมองเห็นคุณค่าแล้วเนี่ยประโยชน์ที่ก็จะตามมา
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าบุคลากรเหล่านั้นได้รับองค์ความรู้ตรงจากส่วนนี้ไป
โอ้โดยเฉพาะบุคลากรที่ทำงานร่วมกันนะคะใช้เวลาทั้งวันอยู่ด้วยกันในหน่วยงานแต่ละหน่วยงานก็ควรที่จะมาปลูกฝังตรงนี้แล้วก็มีอะไรดีๆตรงนี้มอบให้แก่กันนะคะค่ะอาจารย์คะก็ต้องขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะที่ให้โอกาสบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตของเรานะคะได้เข้ามาร่วมกิจกรรมตรงนี้นะคะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโอกาสหน้านะคะจะได้มารับใช้
ถูก ต้อง
ทางมหาวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
อ่าโอเคครับขอบคุณครับ